สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเปิดคลิปมาก็ยุ่มหัวกันอีกแล้วช่วงนี้จะยุ่มหัวกันบ่อยหน่อยเพราะว่าไม่มีที่วิ่งเล่นฝนตกหลังจากนั้นจิตใจมันห่อเหี่ยวเติมพลังด้วยยาดมจะบอกว่ามีแมวตัวหนึ่งที่ชอบเป็นอย่างมากแล้วไม่บอกหรอกว่าเป็นใครให้ดูเอาเองแต่กล้องฉันก็คือจะมาแดงจางป่างแต่กล้องก็คือปรับคุณภาพสีได้ไม่เท่ากันเลยติดตั้งแต่คนยังแมวเวลาได้ดมแล้วมันโล่งจมูกใช่ไหมล่ะเธอ skill ตัวอื่นนี่ทำไม่ได้นะตัวอื่นดมแล้วเข้าตาอันนี้เขาจะบุกเข้าตาเขาหมดทุกอย่างมันมีแหงเงาๆนะเออก็ว่ากำลังนอนเล่นอยู่ดีเฮ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กไอตัวนู้นก็พอทนไอตัวนี้ก็คือพ่อเลยที่นอนก็คือเอ้ยผ้าห่มที่พึ่งซักจ้าอืมพึ่งซักยังไงให้ได้เหมือนต้องซักไม่อีกรอบเออเราก็สรรหาจนเจอเนาะและบัดเนี้ยความอึกกระทึกจะได้เกิดขึ้นนะซุ้มเวลาต่อจากนี้ไปและแมวสั่นก็ตื่นเต้นกับอะไรสักอย่างนั่นก็คือไม้กวาดยังไม่ทันเลยกวาดเอามาวางไว้อะแมวได้กวาดก้อนเฮ้ยแมวได้กัดก้อนกัดแท้กินซะอร่อยเชียวนะพ่อนุ่ม ไม่น่าหรอถึงไอ้ก็แคกไอ้แคกก็แคกก็แคกก็คือมันกัดไปทุกที่ทุกแดนนี่เองเฮ้ยใครมาโอ้โหขึ้นมารอยเท้ายังไม่ได้ห้าเจ้าเสี่ยวไปแล้วเจ้าเสี่ยวไอ้ลงมาอีกแล้วและดูเจ้าเสี่ยวไปมองเหมือนอยากเล่นกับเขาโอ้โหเอาไอ้นี่ก็คือเอาไอ้นี่ก็เล่นมันอยู่คนเดียวเลยไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างด้วยเรื่องไหนและทีเนี้ยทุกสายตาจับจ้องมาที่ฟูคนเดียวเลยเออก็มองฟูไปก็มองฟูแมวเล่นสนุกเราก็ดีใจแต่ไม้กวาดกำลังจะเฮี้ยนอย่าให้ยายรู้ไปอันขาดนี่ล่าสุดผู้ควบคุมได้เริ่มปฏิบัติการแกหยุดเล่นไม้กวาดนะเดี๋ยวยายจะมาว่าแกเว้ยเล่นนิดหน่อยยายไม่ว่าอะไรหรอกแม่เอาเออนี่ไปไหนแล้วไวมากแต่ล่าสุดเจ้าเสียอายเดินย่องขึ้นบ้านมาเจ้าเสียไปเขารู้ปะนะไรช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมล่ะขี้ดินข้างล่างมันก็เปียกแมวบางตัวก็ลงไปนะแมวบางตัวก็คือรักษาจนเกินไปก็ไม่ได้ลงแล้วคือจะเล่นอยู่ข้างบนบ้านเป็นหลักเลยแต่ความสนุกก็ยังเหมือนเดิมเพราะยังมีกำแพงและหลังคาหุยเออวิ่งมาจากไหนวะนี่ไงเพราะมีแม่เป็นแบบอย่างเอากูลุงกูตากูตูกูตาอยู่กระโดดไปทางนู้นกับทางนี้เอาแมวก็ได้และบ้านเราก็พื้นที่กว้างมากน้องก็คือแมววิ่งได้สบายมากก็คือโอ้โหล่าสุดคือจะเสียฟูมันวิ่งดึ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 งแล้วสักพักวิ่งมาที่นี่ความอะไรเกิดขึ้นเอ้ากล้องตกเฮ้ยแตกกระจายกันหมดเลยนี่เป็นไงล่ะบ้านกว้างเป็นเหตุไปพวกเราหยุดแค่นี้เถอะไปพักกันมันก็จะมีแมวสองตัวที่อยู่ในผ้าห่มและแมวอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเข้าผ้าห่มแต่ว่าเฮ้ยจะเข้าตรงไหนดีเนาะคือจะมุดตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้จะเสียไปนอนทับผ้าห่มตรงปลายเท้าไว้ก็พยายามจะหาทางเขาแต่ว่าคือจะเข้าทางไหนดีก็เลยว่าเออเข้าทางนี้ดีไหมเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ดูแบบนี้แล้วมันไม่ดีเลยสิบแปดบวกชัดๆแต่แมวนะแมวอยู่ข้างในแต่สุดท้ายก็หาทางเขาจนได้แล้วไปยุ่มกันข้างในผ้าห่มและอากาศวันนี้เหมือนจะหนาวแต่ว่าก็หนาวจริงแหละดูสภาพเจ้าเสี่ยวไปสินอนห่มผ้าตัวอยู่ไหนเห็นแต่หัวพอเข้าหน้าฝนแล้วสิ่งที่มากับฝนนะไม่ใช่อะไรนะก็คือยุงค่ะยุงไล่แห้งก็คือเดินไปตรงไหนโดนกัดตรงนั้นไม่ใช่แค่ป้านะขบวนบ้านก็ยังโดนกัดคือบ้านเราส่งกระต๊อบมาแง่นหูโจงโป่งก็จะเยอะยุงก็จะมาจากพวกนี้แหละโอ้โหคือแบบอายก็แบบน่าเครียดเกินนะก็คือขมวดคิ้วจังเลยชีวิตเราในแต่ละวันคงเจอเรื่องราวที่ยากลำบากแต่ฉันก็ลำบากเหมือนกันตอนนี้หูฟังก็คือขาดไปแล้วกี่อันล่าสุดเพอนิดหน่อยไม่ได้จะกัดแต่หูฟังเราเว้ยเมื่อก่อนซื้ออันละเกือบร้อยตอนนี้ซื้ออันละสามสิบเก้าบาทเพอแล้วคือแมวกัดตลอดและแมวฉันก็ยังเครียดอยู่ไม่หายลาไปกับหน้าผากโยนของเจ้าเสียอายกันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เหมือนอกหักเนาะ